สวัสดีค่ะ มาเตรียมของกันค่ะ ทำไข่กระทะและสลัดทูน่ากันค่ะ ดูรูปและทำตามกันเลยนะคะ เอากุนเชียงนะคะ เราเลือกกุนเชียงแบบมันน้อย เอามาต้มก่อน เตรียมผักนะคะ ใช้ผักไม่หลายอย่างนะคะ เพราะว่าหายากช่วงนี้โควิด แตงกวาแครอท ผักสลัดเนาะ กุ้งค่ะ ตัดหัวมันเลยค่ะ แต่ถ้าใครจะปอกก็แล้วแต่นะคะ สะดวกยังไงก็ทำอย่างนั้นได้เลย นี่ select tuna นะคะ ในน้ำแร่ มาทำสไลด์แตงเป็นเส้นเล็กๆกัน จากนั้นก็หมูยอค่ะ กุนเชียงเราได้ที่แล้วนะคะ หั่นหมูยอไปลวกต่อได้เลย เอากุนเชียงที่ต้มแล้วนะคะ เอาไปปิ้งให้กรอบ ไล่น้ำมันอีกครั้งหนึ่ง โอเค จากนั้นก็มาสไลด์เป็นเส้นๆแครอทกันค่ะ หมูยอไปลวกเลย ลวกหมูยอนะคะ สักครู่เดียว ตั้งพักไว้ ลวกกุ้งค่ะ ลวกกุ้งให้กุ้งเปลี่ยนสีเป็นสีแดง เท่านี้ก็ได้แล้วค่ะ อย่าให้มันสุกมากเกินไปจะไม่อร่อยนะคะ เอาล่ะ มาเตรียมในส่วนของสลัดทูน่ากัน จัดจานนะคะ ไข่กระทะกับสลัดทูน่าในวันนี้ มาหั่นหมูยอนะคะ เดี๋ยวจะไปใส่ในไข่กระทะกัน หวังว่าเมนูของครัวคุณลิลลี่ทุกเมนูจะทำให้ทุกคนมีความสุขกันนะคะ หั่นกุนเชียงนะคะ เราใช้ไข่3ฟอง แต่ใครจะทานไข่แค่2ฟองก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย เพราะว่าเราไม่ได้ทานข้าว เราก็ใช้โปรตีนจากไข่ไก่นะคะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ จะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ชอบนะคะ เพราะว่าน้ำมันเนี่ยเดี๋ยวจะเทออกทิ้งบ้างก็ได้ หรือว่าจะไม่เทก็ได้นะคะ อันนี้ใช้น้ำมันรำข้าว ปิดฝาเล็กน้อยนะคะ จะได้สุกเร็วขึ้น เอาละค่ะ มาจัดจานเรียงจานแล้วก็โรยพริกไทยค่ะ น่าทานไหมคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทานด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับมื้ออาหารทุกมื้อ คุณลิลลี่ขอตัวลาไปก่อน กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามกันได้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ไข่กระทะและสลัดทูน่าค่ะ